สายฮีลใจอีกเรื่อง ใครคาดหวังฉาก บอกเลยว่าไม่มี เรื่องนี้ออกแนวพระกับสีกา หยอก แต่เนื้อเรื่องน่ารักดีทุกคน ออกแนวเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปให้แก่กันและกันฮามากุจิ หนุ่มมหาลัยที่เคยชื่นชอบการเล่นบาสมาก แต่ก็ล้มเลิกไปเพราะอาการบาดเจ็บ เขาคิดอยู่ลึกๆว่าอยากหาสิ่งที่เขาชื่นชอบอื่นๆนอกจากบาส จนได้มาเจอภาพถ่ายนกของศิษย์เก่าที่ประดับอยู่ในมหาลัย ฮามากุจิคุงชอบภาพนั้นมาก จนมีความคิดว่าอยากลองถ่ายภาพดู และด้วยจังหวะชีวิตอันเหมาะสมของเขา ก็ได้มาเจอ จิน รุ่นพี่ข้างห้องที่เคยเล่นกล้องมาก่อน ซึ่งจินก็ได้มอบกล้องให้กับเขา ฮามากุจิก็ศึกษาการถ่ายภาพอย่างตั้งใจ และไปขอให้รุ่นพี่ช่วยสอนถ่ายภาพให้ แถมยังได้รู้เหตุผลว่าทำไมพี่เขาถึงเลิกเล่นกล้องไป ชีวิตของคู่นี้เหมือนกันไม่มีผิด แต่ทั้งคู่ก็ต่างเติมเต็มให้แก่กันและกันทีละนิด จินมอบความชอบใหม่ให้กับฮามากุจิแทนบาส ฮามากุจิก็เลยอยากให้พี่เขากลับมาถ่ายภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่เขาชอบได้เหมือนแต่ก่อนอีกครั้งเหมือนกัน เจ้าของผลงานที่ฮามากุจิเห็นในวันนั้น ก็คือคนที่มากอดเขาอยู่นี่แหละจ้า ฟออินอฟินสุด ระหว่างทางของคู่นี้น่ารักดี ความบังเอิญมีอยู่จริง เล่มเดียวจบเท่านั้น มีแถมแผ่นภาพพิเศษ การ์ด และกระดาษโน้ตสองด้านให้อีกช่ำๆ มาฟินไปด้วยกันจ้า